วันนี้ตันก็จะมาแนะนำชุดตรุษจีนนะคะ บอกเลยว่าใครยังไม่ได้สั่งต้องรีบกดสั่งแล้วนะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าแล้วเดี๋ยวไม่ทันส่งนะคะ มีหลายชุดมากนะคะ จากแบรนด์พี่ตาลเองนะคะ แบรนด์ตาลตโนดนะคะ พูดเลยว่าชุดร้านเราคือสวยเป๊ะปังมาก ไปดูเลยว่าเดี๋ยวจะมีชุดไหนบ้าง เออ สวย นี่เลยชุดแรกสวยมากนะคะ เขามีกระดุมจีนอยู่ตรงคอให้ด้วยเป็นงานน้องเดทนะคะ พี่ตาลใส่เป็นลายเดทดอกเอ่อแดงดอกส้มเออสวยมากแล้วก็แหวกทางซ้ายแบบนี้นะคะ มีกระดุมจีนให้สองจุดคือตรงแหวกแล้วก็ตรงคอ คือสม็อกหลังสวยมากๆ แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดที่พรางหุ่นใครใส่ก็สวยใครใส่ก็สูง เออ จัดไปเลยราคารุ่นนี้ไม่ถึงสามร้อยห้าสิบบาท เออ เดี๋ยวไปดูรุ่นที่สองกันชุดนี้ไม่รู้ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ มันคืออาหมวยอ่ะอาหมวยตัวเล็กอะไรอย่างนี้น่ารักมาก เป็นแขนตุ๊กตาแล้วก็มีกระดุมจีนแบบนี้นะคะ กระโปรงเป็นคล้ายๆกระโปรงเทนนิสบานแบบนี้น่ารักมาก แล้วพี่ตาลเชื่อเลยว่ายังไม่มีใครทำผ้าไทยแบบนี้แน่นอน ร้านพี่ตาลร้านเดียวเลย ขายดีมากๆ แล้วก็มีหลายลายด้วยนะคะ ไปกดในตะกร้า มีดำมีขาว มีแดง มีขาวทอง โอ้โห มีหลายลายมาก เดี๋ยวไปดูชุดที่สาม ชุดที่สามก็ไม่แพ้กัน ไปชุดที่สามค่ะ รุ่นนี้ก็ขายดีเหมือนกัน เป็นน้องผูกคอแอบเซ็กซี่นะคะ แอบเปิดอกนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นมาพร้อมกับกระโปรงกางเกงนะคะ ลายที่ตาลใส่คือลายมังกร ซึ่งเป็นลายใหม่ของทางร้านเลย เพิ่งผลิตมานะคะ บอกเลยว่าสวยมาก ใครได้ชุดนี้ไปนะคะ จะเป็นแบบอาหมวยเซ็กซี่ เออ นะคะ จัดไปเลยชุดนี้ลูกพญานาคเหมือนมาก บอกเลยว่าชุดนี้ใครใส่ก็เป็นนางพญา เป็นลายดอกกุหลาบ แล้วใส่ชุดนี้คือเด่นมากๆเลย ใครอยากแบบว่าไปไหว้ ไปไหว้แบบว่าไหว้พ่อไหว้แม่เนาะ จะขออังเปา เอาชุดนี้ไปเลย รับรองว่าเขาเอ็นดูแน่นอน แล้วมันดูสวยอ่ะ มันดูรวยอ่ะ เข้าใจป่ะ อันเนี้ยสวยมากนะคะ เป็นกระโปรงยาวมาพร้อมกับเสื้อแขนตุ๊กตาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็มีสองไซส์เหมือนกันนะคะ มีสอง ตอนนี้เหลือสองลาย เหลือดำแล้วก็แดงนะคะ ใครอยากได้กดเลย และชุดนี้รวยมาก ใส่แล้วดูรวยมากบอกเลย เป็นมังกรสีทองนะคะ ตัดกับด้วยแบบดอกไม้สีแดง แต่ว่ารุ่นนี้จะมีน้อยมากๆเลย ขอคนกดทันแล้วกดไว เออ นะคะ อันนี้บอกเลยนะคะ เป็นเสื้อเป็นแพทเทิร์นแบบเหมือนผ้าไทยอ่ะ เออ นะคะ แล้วก็เป็นกระโปรง แต่ว่าพี่ตาไม่ได้ทำยาวมากอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวออกให้ดูประมาณนี้ อ่า เออ ยาวประมาณสามสิบสี่ รุ่นนี้นะคะ ใครได้ไปคือโชคดีมากนะคะ บอกเลยว่ารุ่นที่ไล่มาทั้งหมดขายดีทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าจ๋า ใครอยากได้รุ่นไหนกดในตะกร้าหน้าช่องพี่ตาลได้เลยนะคะ หรือว่าตามช่องพันธมิตรก็ได้นะคะ เออ ราคาทุกรุ่นไม่ถึงสี่ร้อย ไม่ถึงสี่แบงค์แบงค์แดงอ่ะ ลูกค้ามันถูกมากๆอ่ะ ลูกค้าจ๋า บอกเลยว่าใครใส่ก็สวย